ต้องอยู่กับคนที่ไม่รัก จะมีวิธีรับมือกับเขายังไง ต้องอยู่กับคนที่ไม่รัก จะมีวิธีรับมือกับเขายังไง หมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงใคร หมายถึงคนไม่รักนี่คือเพื่อน หรือผัว คำถาม ใครตอบได้คำถามที่ใครถาม คำว่าอยู่กับคนไม่รัก จะมีวิธีรับมือกับเขายังไงเนี่ย คืออยู่กับแฟนเหรอ ใครตั้งคำถามนี้ขอขอถามเพิ่มเติมหน่อย มีไหม ไม่รู้อยู่ไหน คือมันมีสองบริบท ต้องอยู่กับคนไม่รักจะมีวิธีรับมือยังไงเนี่ยหนึ่ง คนไม่รักเนี่ย เราต้องรับมือเขายังไง สมมุติถ้าเป็นสามีภรรยาเรา เขาไม่รักเราแล้ว ทำยังไงไม่ต้องทำอะไร ต่างคนต่างอยู่ เพราะเขาไม่รักเราแล้ว ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะมันมืด ตบลง ตบมือสองข้างมันถึงดังนั่นหมายความว่าต้องอาศัยสามีเรารักกับเราด้วย แต่ถ้าภรรยาหรือสามีเราเลิกรักเราแล้วไม่รักเราแล้ว เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงแล้วปล่อยเขาไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ต้องทำอะไรกลับมาทำที่ตัวเองคือยอมรับความจริง แล้วมีชีวิตอยู่ต่อไปถ้ายังต้องอยู่ร่วมกัน หรือถ้าสามารถไม่อยู่ร่วมกันแต่ต้องเดินจากกันไป ก็เดินจากกันไปด้วยดี ไม่ต้องไปเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อกันละกัน